สวัสดีค่ะ สีสายดันค่ะ สวัสดีค่ะพี่ตีวันนี้น้องเกอร์จะพามากะมาถนอม อาหารนะคะ แต่ตอนนี้เป็นน้ำมะนาวนะคะ ตอนนี้กำลังบีบน้ำมะนาวอยู่ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ตีนะคะที่เข้าที่มาแวะบ้านน้องเกอร์นะคะ วันนี้น้องเกอร์ขึ้นสองชั่วโมงค่ะ พี่ตีสายดันให้กระให้การ์ตูนมาสอง ให้การ์ตูนยกนิ้วมาสองตัวนะคะ เสียงกล้อง วันนี้เราจะมาการไม่มาทำพิธีเก็บน้ำมะนาวนะคะ ก็จะเอาน้ำมะนาวนะคะ สวัสดีค่ะจรีบ้านทรายทอง สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ จรีบ้านทรายทองพี่น้องหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะหวัดดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่แวะเข้ามาบ้านน้องเกอร์นะคะวันนี้น้องเกอร์กำลัง การถนอมอาหารนะคะ น้ำมะนาวนะคะ จะเก็บน้ำมะนาวไว้ค่ะ ตื่นเช้าเหมือนกันนะคะจะดี ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ที่แวะมาเที่ยวบ้านน้องเกอร์นะคะ ลีบ้านทรายทอง พี่พัชราพร สวัสดีค่ะ ลีบ้านทรายทองคิดถึงเด้อค่ะ ค่ะคิดถึงเหมือนกันค่ะ ตอนนี้ก็เข้าผ่านไปแล้วหนึ่งหนึ่งช่วงค่ะ ช่วงนี้ก็ต้องไล่เก็บชั่วโมงแล้วค่ะ แล้วก็ไปตอบ ไล่ตอบคลิป อยู่ใต้คลิปนะคะจรีบ้านทรายทองให้หัวใจมาสองดวงนะคะ คิดถึงเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวจะได้ไปแวะ อยู่แถวบ้านช่อง เจ๊เกียวอะค่ะ ไปหาแม่หนูก่อนนะลูกปะ นะ นะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้นกล้าค่อยมาหาย่านะ ไปย่าไลฟ์สดแป๊บหนึ่งเนาะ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  หาพ่ออาร์ตเนาะ พานี สวัสดีค่ะพานีสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าน้องเกอร์มาให้กำลังใจขึ้นไลฟ์สดขอบคุณนะคะ หลานหลานชะเง้อหน้าก็ออกมา ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ ได้นะคะ ดีใจด้วยค่ะ ที่ถึงปลายทาง อ๋อ ช่วงแรกช่วงแรก การเอ้ย ขอบคุณค่ะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดีใจด้วยค่ะที่ถึงปลายทางจรีบ้านชายทองบอกพี่พานีสวัสดีค่ะจรีก็ให้หัวใจมามาสองดวงค่ะ ย่ากำลังไลฟ์สดนะ แป๊บนึงอุ๊ย ยาให้ พานีพาทำพาไปดูจรีดีจ้า เผื่อจะถึง ช่วงหนึ่งเนาะมันก็อย่างว่า <laughs> ก็เหนื่อยกันเหมือนกันนะคะ ขอให้พานีสู้ๆนะคะ สู้ๆค่ะเดี๋ยวเราสู้ๆไปด้วยกันค่ะ เดี๋ยวแวะไปหาเดี๋ยวแวะไปหา ตีสายดันพี่จรีดีครับ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ แล้วให้หัวใจมาสองดวงพี่ตีว่าพี่พี่จรีดีครับ เวลาไลฟ์อย่าพูดถึงช่องอื่นนะพี่ ดู เข้มงวดค่ะ ขอบคุณมากค่ะพานี ให้หัวใจมาสามดวง ตีสายดันป้าพานีดีครับ น้ำผึ้งน้องเกอร์ สวัสดีค่ะและให้หัวใจมาหนึ่งดวงน้ำผึ้ง จรียี่สิบเจ็ด ค่ะคุณตี จรีบ้านไทรทองว่าสวัสดีค่ะ พานี ศรีรัตพลดีจ้าและให้หัวใจมาสองดวงนะคะ พี่คิมพี่ฟินกับน้องคิม ให้การ์ตูนมายกนิ้วมาสู้ๆค่ะ สายเถื่อนนะให้ ให้ยิ้มมาแล้วก็ยกนิ้วให้ค่ะ จรีพี่ฟิมดีค่ะ พานี พี่ฟิล์มน้องคิมดีจ้าและหัวใจมาสามดวงนะคะ ชมาแอร์ Channel น้องเกอร์หรรษาดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พี่คิมพี่ฟิล์มน้องคิมจะรีให้หัวใจมาสองดวงค่ะ พี่ฟิล์มกับน้องคิมสวัสดีค่ะป้านี น้ำพึ่งจรี สวัสดีค่ะ สายเถื่อนอ่านเมื่อกี้เป็นไรหลุดอ๋อเน็ต ไวไฟที่บ้านตกค่ะ <laughs> ไวไฟหลุด ช่วงนี้ไวไฟที่บ้านหลุดบ่อยค่ะ เพราะว่าฝนตกด้วยค่ะ พานีชมาแอร์ดีจ้าได้หัวใจมาสองดวงนะคะ น้ำผึ้งสายเถื่อนสวัสดีค่ะ ชมาแอร์จรีบ้านทรายทองสวัสดีครับ น้ำผึ้ง พานีสวัสดีค่ะ สายเถื่อนจ้าน้ำผึ้งให้หัวใจมาสองดวง น้ำผึ้ง ชมาแอร์สวัสดีค่ะและหัวใจมาค่ะชมาแอร์พานีพาทำพาไปดูสวัสดีครับ คุณนายบ้านไร่ สวัสดีจ้าน้องเกอร์สวัสดีค่ะคุณนายบ้านไร่ค่ะสวัสดีค่ะ ชมาแอร์สวัสดีครับ น้ำผึ้งคุณยายบ้านไร่สวัสดีค่ะ จรีบ้านทรายทองคุณน้ำผึ้งสวัสดีค่ะ ชมาแอร์คุณนายบ้านไร่สวัสดีครับ สีสายดานอ้ายชมาแอร์ดีครับ คุณนายบ้านไร่จ้าน้ำผึ้งดีจ้าสลีบ้านทรายทอง น้ำผึ้งสีหวักสวัสดีค่ะ สีสายดันคุณนายบ้านไร่สวัสดีครับ ศูนย์สามหก ให้หัวใจมาหนึ่งดวง ชมาแอร์ Channel สายเถื่อนสวัสดีครับ สีสายดันพี่น้ำผึ้งดีครับ ไลท์น้ำแรก เปล่าค่ะ ไลฟ์มาหลายหลายครั้งแล้วนะคะ สายเถื่อนน้ำผึ้งเดือน เดือนนี้จะหวานไหม สวัสดีค่ะสวัสดีทุกบ้านนะคะ คุณสีสายดันพี่ตุ๊กสวัสดีครับ คุณนายบ้านไร่จ้าช่ามาแอร์ดีจ้าช่ามาแอร์ตีสายดันสวัสดีครับ สายเถื่อนจ้าช่ามาแอร์ สวัสดี เอฟ ซี ระวีสวัสดีทุกบ้าน ศูนย์สามหกปกติพี่ตุ๊กจะไม่เข้าห้องไลฟ์สดแล้ว น้ำผึ้งน้ำผึ้ง สายเถื่อน พี่ตีสายเถื่อนสวัสดีครับ คุณนายบ้านไร่จ้าตีจ้า น้ำผึ้ง เอ็กซีระวี รอ รอแป๊บนึงนะคะ แม่ไม่ได้ไปทำงาน
เอาแม่วันนี้วันอะไร